สวัสดีครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกทุกท่านสวัสดีเพื่อนติดตามครับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้มาพอกันในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ สองห้าหกห้า กับสินค้ามือสองนะครับ อ่าพี่เพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับผมก็ รีวิวให้ อ่าคนติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านให้รับชมกันเบิ่งนะครับ อ่าช่องทางการติดต่อนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ นะครับผม ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ นะครับผมพิกัดร้านตั้งอยู่แถวแถวนะครับแถวแถวหน้าสนามบินร้อยเอ็ดนะครับอำเภอทวัดบุรีนะครับใครที่เขามาชมของมาหยังกะช่วงนี้กะ กะมีอยู่นิดหน่อยนะบ่ค่อยหลายเดี๋ยวมีสินค้านะครับผม เป็นสินค้า ตัวแรกเลยนะครับเอาเอา rack ก่อนเลยดีกว่านะครับผม
ครับผม
อ่ะ rack ตัวนี้ครับผมเป็น compact นะครับเป็น rack ยอดนิยมยอดฮิตไปอีกก็ได้กะว่าหนึ่งนะครับเป็น rack compact นะครับผม
rack compact อ่าเป็น
นะครับ
rack คนนิยมใช้นะครับ
เป็น rack เครื่องปรุงนะครับ rack เครื่องปรุงนะครับหรือว่า rack ใส่ power ก็ได้นะครับ
ครับ
อ่า power พวกสันๆพวก เอส เอ อี นะครับผมพวกวอกนะนี่เนาะ
ครับ ครับผม
นะครับผมใส่ได้สบายเลย
พวก N-Tech ก็ใส่ได้นะครับผม
อ่าพวก N-Tech นี่สิก็ใส่เลยนะครับว่า rack ตัวนี้นะครับผม rack สิบ ยู นะครับลึกสิบหกไม่รวมฝานะครับเพราะเป็น rack เครื่องปรุงนะครับลึกสิบหกไม่รวมถ้ารวมฝาลึกยี่สิบสอง
ครับผม ครับ
นะครับผมเป็น rack สิบ ยู นะครับผมเป็น rack compact อย่างดีเลยนะครับอ่ะนี่ครับด้านใน เห็นไหม ด้านในโอ้ยังสวยๆเลยเนาะ
ยังสวยๆครับ
เออนะครับผมทุกอย่างหูบิดใส่งานในทุกหูเนาะ
ใช้งานได้ทุกหูครับ
โอเคนะครับน็อตเนียง โอเคโอเคครับผมมา rack ตัวนี้นะครับผม สองพันห้าร้อย บาทรับเองนะครับ สองพันห้าร้อย บาทรับเองค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางก็ได้หรือจะว่าค่าส่งก็น่าจะมีประมาณ สองถึงสามร้อย ได้นะครับต่อไปเป็นสาย ยี่สิบ เมตรนะครับสายสี่คอสินค้ามือหนึ่งนะครับมือสองตอนนี้หายากมากนะครับผมบอกเลย หายากมากเลยนะครับผม อ่ะสายสินนี่ก็อยู่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม ยี่สิบ เมตรสี่คอนี่นะครับเป็นสาย เอส เอฟ นะครับสายลำโพงแท้นะครับต้องล่องเบิ้งนะครับไผ่บอลเนี่ยล่องก็ล่องเบิ้งครับใช้งานดีมากผมบอกเลยนะครับมีอยู่สองชุดเนาะ
ครับผม
สองชุดนะครับผม เส้นละนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมให้พิเศษไปเลยนะครับผมรวมจัดส่ง อ่านะครับผมรวมจัดส่งให้พิเศษไปเลยนะครับ ยี่สิบ เมตรนะอ่ะต่อไป ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นสินค้าอ่าเป็นงาน เป็นงานช่างก็ว่าได้นะครับ ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับผม
เป็นงานช่างก็ว่าได้นะครับผม อ่ะมี mix นะครับ mix อ่าเอลโต้นะครับผม mix เอลโต้นะครับผมสภาพ ทุกตัวสามตัวนี้นะครับ ผมจะขายร่วมนะครับขายร่วมเลยนะครับบ่แยกนะครับผมผมจะบ่แยกนะ
ครับ
ทุกอย่าง ใช้งานได้ ใช้งานได้ทุกอย่าง แต่ว่าตำหนิอยู่ที่ บางตัวก็ข้อแคกอ่านะครับบาง
อ่า volume มีฝุ่นคล้ายๆนะ
volume มีฝุ่นข้อแคกสไลด์บางตัวกับข้อแคกนะครับผมแต่ว่าใช้งานได้ทุกตัวเนาะ
ครับผม
mix คือกันนะครับ mix กะสไลด์ข้อแคกนะครับผมบางช่องก็ใส่ได้เลยแม่นบ่
ครับผม
อ่า บางช่องก็ใส่ได้เลยนะครับ บางช่องก็ข้อแคกนะครับ สามตัวนี้นะครับผมมี mix มี อี คิว มี quad นะครับสามตัวนี้นะครับผมหมุนด้านหลังหน่อยวะละ สามตัวนี้นะครับผมราคารับเองอยู่ สามพัน บาทนะครับ
อันนี้ข้างหลังของ Quad K Power ครับ
อ่า สามตัวนี้ให้ สามพัน บาทนะครับ รับเองถ้ารวมส่ง ขอ สามพันห้าร้อย นะครับ รวมส่งนะครับผม
อันนี้ อี คิว ของ Oris ครับ
อ่ะนี่นะครับผมอ่านะครับผมต่อไป mix นี่แหละ คุ้มเนาะ สามพันบาทรับเองนี่ชิ้นตกชิ้นละพัน
ครับผม ครับผม ตัวนี้เป็น mix อ่า ยี่สิบ ช่องครับ
โอ้คุ้มดีอะนะครับผมไผมีเวลาสอบไผเป็นสายช่างนะครับ ไม่ควรพลาดเนาะ
ครับผม
คุ้มแน่นอนนะครับผมถ้ามีตัวเดียวกับคุ้มแล้วนะครับผม นี่ถ้ามีตัวเดียวกับคุ้มแล้วนะครับผมผมสีขายเป็นชุดนะครับผมขายยกไปเลยนะครับผมมันยังไงนะครับผม ให้ให้ราคานี่นะครับ ถ้าแยก mix นะ ถ้าแยก mix บ่เนี่ยอยากแยกดีกว่าเนาะ
ครับผม
นะครับเพราะว่าคนจะจะจะอยากได้แต่ mix จะผมขายรวมไปเลยเนาะ
ครับ
สามพันบาทรับเองนะครับผมสามพันห้าผมร่วมทรงให้นะครับสามห้าร่วมทรงนะครับ นี่นะครับถือว่างานช่างเนาะ
ครับผม
ใช้งานได้ทุกตัวเอาง่ายๆเลยนะครับผม
ครับผม
อ่าตำหนิคือขอกแขกขอกแขกนะครับผมเอาไปเช็คเอานะครับผมต่อไปเป็น power นะครับผม
เอาตัวนี้ก่อนนะ
power ตัวบนนะครับผมอ่ะเอาเอาขึ้นละ
เฮ้ย เอ เอ็ม ที ครับ
เอ เอ็ม ที นะครับผม ก็น่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบวัตต์ประมาณนี้นะครับผม
ครับผม
จะประมาณสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเป็น power นะครับผมอ่ะนี่ กะใช้งานในปกตินะครับ <coughs> ใช้งานได้ปกติแต่ว่าตามสภาพนี้เนาะ
ครับผม
จัดตามสภาพนี้เลยใช้งานได้ปกตินะครับ กระตัวนี้ก็น่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมประมาณนี้แหละขางละสองร้อยห้าสิบวัตต์นี่แหละครับบ่สูงสิบห้าขางละดอก สิบสองขางละสองดอกก็น่าจะสบายนะครับบ่เกินแปดโอห์มสี่โอห์มนี่บ่น่าจะมีปัญหานะครับผม
ครับผม
อ่ะตัวนี้อยู่ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทเนาะ
ครับผม
สองพัน บาทไม่รวมจัดส่งถ้ารวมส่งกะ ถ้ารวมส่งขอ ขอร้อยห้าสิบก็แล้วกันนะครับผม ถูกๆไปเลยขอค่าส่งร้อยห้าสิบรับเองอยู่ สองพัน บาทนะครับ
ครับผม
อ่า power สี่ channel ตัวนี้ก็ราคาเดิมเนาะ
ครับผม
อ่า เจ็ดพัน บาทนะครับผมราคาเดิมเลย เจ็ดพัน บาทนะครับผมครับผมครับสิบห้านะครับผม บอกไปแล้วสรรพคุณครับสิบห้าครั้งละสอง
วอลุ่มละสองดอก
สองสองสองแปดดอกกันเนาะ
ครับผม
สบายเลยนะครับผมเป็น power ผมใส่งานเองนะครับผมบอกตรงๆเลยบอกเคยซ่อมนะอยู่นะผมประมาณ สองสาม ปีนะครับไม่เคยซ่อมสักครั้งนะครับผมบอกเลย ตัวนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยอ่ะต่อไปเป็นเป็นอ่าเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ Lexicon นะครับผมเอฟเฟกต์ Lexicon เป็นเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่ผมว่าโอเคเลยนะครับโอเคเลยเพราะว่าอย่างว่าเทียบถ้าเปรียบเทียบคืออยู่ ถ้าเปรียบเทียบนะ ตัวเดียวจะมีอยู่สองเอฟเฟกต์เอาง่ายๆนะครับผมตัวเดียวมีสองเอฟเฟกต์นะครับจะมีอยู่สองช่องเลยนะครับจะเลือกเอา สามารถผสมประสานเสียงได้
ครับผม
คล้ายๆ mix ดิจิตอลที่ผมใส่นะ ตัวหนึ่งจะใส่เป็น reverb
ครับ
ตัวหนึ่งใส่เป็นเอโค
ครับผม
อ่าใส่ร่วมกันนั่นสิไหมครับ
ใช้รวมกันได้ครับ
คล้ายๆกันคือหมายความว่ามีเอฟเฟกต์อยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองประมาณนั้นสิไงครับ ก็คือว่าโอเคอยู่นะธรรมดาก็คือแต่เอฟเฟกต์ทั่วไปก็คือ reverb ก็คือ reverb เป็นบ่
ครับผม
echo คือ echo ประมาณนั้นเนาะนะครับผมตัวนี้ก็จะ
ใช่ครับ ผสม
ผสมได้เลยนะครับหรือว่าเฮาเฮาเฮาสามารถเลือกเลือกใส่ได้เลย
ได้ ครับผม
ถ้าจะเลือกตา reverb กับ reverb ถ้าเลือก echo กับ echo ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
อ่า echo delay ประมาณนั้นครับผมหมายความว่าโลโลโลมันก็ติดตามแล้วประมาณนี้นะครับผม
ครับผม
อ่ะอ่า Lexicon นะครับผมมารุ่น
เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยครับผม
สองร้อยนะครับผม อ่ะมีด้านหลังนะครับผม เป็นเอฟเฟกต์นอกเนาะนะครับผมก็ถือว่าสภาพ สภาพก็โอเคนะนะครับผม
สวยๆเลยครับ
ก็ถือว่างามเลยนะสภาพนะครับผม หม้อแปลงด้วยนะครับผม
คิดถอดราคาตะกี้ดิ
อืมแต่ตะกี้แพงครับแปดเก้าพันเนาะ
ครับผม
ตะกี้เนาะตัวนี้ก็คือว่านะครับดิจิตอล ซูมือนี้ดิจิตอลมันมีครบทุกอย่าง
ครับ
นะครับผมเอายังไงอ่ะตัวนี้เปิดไว้อยู่ สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมจัดส่ง อ่าวิธีการใส่งานวิธีอีหยังผมจะ เดี๋ยวจะ test ให้เบิ้งนะครับส่วนมากเอฟเฟกต์ตัวกับ test ให้เบิ้งนะครับผมบอกก่อนส่ง
ครับ
นะครับผมพวก power กันผมจะ test ให้เบิ้งก่อนนะครับผม เพื่อจะไม่มีปัญหากันที่หลังนะครับผมอ่ะ ไปลาวลงก่อน สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งเนาะ
ครับผม
เอฟเฟกต์กันนะครับผมอ่า Lexicon นะ นะครับผม ต่อไปครับมีกันยังอยู่เนาะ
ครับผม
อ่า mix อ่า Alto นะครับผม
แซด เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองสอง เอฟ เอ็กซ์ครับ
อ่าเอฟเฟกต์นะครับสภาพก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม กาถ้าเปิดด้านในให้เบิ่งมันก็สิโดนเนาะ
ครับผม
กามีคลิปอยู่เดี๋ยวด้านในผมก็สิส่งให้เบิ่งตัวนี้
เดี๋ยวจะใส่เป็นรูปตัว ไอ ได้ไว้ด้านบนนะครับผม
อ่า ตัวนี้ก็จะอยู่ สามพัน บาทนะครับผมสภาพนี่ก็คือสวยมากพร้อมกล่องพร้อมคู่มือ
ครับผม
ทุกอย่างแต่ว่าเป็นสินค้ามือสองนะครับสินค้ามือสองที่สภาพใหม่เยี่ยมนะครับผมเอายังไง สามพัน บาทนะครับผมอ่ะ mix M เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู นะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับมือหนึ่งตัวนี้อยู่ สามพันสองร้อย บาทนะครับผมตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผม อ่ะกะประมาณนี้นะครับผม อ่ะต่อไป อ่ะมานี่ครับ อ่ะต่อไปนะครับผมเป็นคลื่นเก่าเนาะ
ครับผม
เปลี่ยนคลื่นได้จุดขึ้นได้นะครับผมคลื่นโอเคเลย อ่ะ ไม่ตัวนึงมาเอาสายมาละเฮาแถมมานี่ละของแถม สายตัวนี้เป็นสายมือหนึ่งนะครับสายมือหนึ่งเลย สายสี่คูณ สองจุดห้า นะครับผมเป็นสายมือหนึ่งหัวมือหนึ่งทุกอย่างสิบห้าเมตรสายสี่คอ นี่ ให้ทั้งชุดนี้เลยนะครับผม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าสายกับคุมแล้วเนี่ยสายสายตอนนั้นไอ้ขายสายละพันหนึ่งร้อยบาท อันนี้แถมไปเลยอ่านะครับค่าส่งนะครับค่าส่งขอสองร้อยนะนะครับผมค่าส่งขอสองร้อยนะครับผมกระตกชิ้นละร้อยเนาะนะครับผมอ่ะ
ครับผม
สองชิ้นนี้นะครับสองสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมโอ้โหคุ้มมากนะ
คุ้มมากมาก
คุ้มมากเลยนะครับผมสาย สายกับคุ้มแล้วนะครับสาย
สายสายมือหนึ่งก็คุ้มแล้วครับ
มือหนึ่งมือหนึ่งนะครับผมก็เลยมาแถมให้พอดีเอาไงพอดีลูกค้าซื้อไปซื้อไปชุดหนึ่งเสียหนึ่ง
ครับผม
มันเหลืออยู่เสียหนึ่งผมก็เลยเอามาจัดโปรแถมให้ไปเลย คุ้มมาก <laughs> เอาตัว
คุ้มมากครับ
สายนี้เขาขายอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยไม่สิเหลืออยู่จักบาทพันกว่าบาทเหรอ
พันกว่าบาทครับ
<laughs> โคตรคุ้มนะครับโคตรคุ้มอ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปอ่ะ
พาไปชมของแรงครับ
ต่อไปพามาเบิ่งของแรงของหนักนะครับผมอ่าโรเยนนะครับโรเยน แอล สองพันสี่ นะครับผม Power บริษัท ของไทยห้องผลิตนะครับ เป็น power ที่ สำหรับผมนี่เป็น power ที่แห้งนะครับแล้วก็หนักพร้อม แห้งแล้วก็หนักจริงๆนะครับผมอ่ะเปิดอันนี้ให้เบิ่งได้ละฮะ จะขายตามสภาพไปเลยเนาะ
ครับผม
นะครับผม ก็จะมีภาพสนงสนิมเนี่ยนะครับ power ตัวนี้นะครับผม ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม มันบอกไปอยู่แล้วนะครับกำลังขับมันสี่โอห์มสี่โอห์มนะครับอยู่ที่ข้างละ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมกะเปรียบเทียบกันง่ายๆคือสิบแปดได้ข้างละสองอิ่มๆนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะครับ
ครับผม
เห็นลูกค้าจะไปขับอ่ะมันลงสองโอห์มได้นะครับเนี่ย มันลงสองโอห์มได้นะครับเห็นเขาจะไปขับสิบสองในข้างละสี่ สิบห้าในข้างละสี่นะครับผม power รุ่นนี้นะ กับบ่แปลกครับที่น้ำหนักนะครับน้ำหนักอยู่สามสิบสาม สามสิบสามโลนะครับผม สามสิบสามโลนะก็เอ็นที่เห็ดถือว่าหนักนะครับผมหนักหนักจริงๆอ่ะผมจะมาลองเสียงเมืองนะครับผมอ่ะ ก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะครับผมใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้เลย ก็ จะมีเอาเสียบปลั๊กนี่แหละ อ่ะ ตามนี้ก็จะมีไฟอ่อนไฟอ่อนบ่ขึ้นดวงหนึ่งนะครับนี่ ไฟอ่อนจะบ่ขึ้นดวงหนึ่งนี่ขึ้นจะดวงนี้นะครับ ผมจะจัดตามสภาพไปเลยนะครับราคาบ่แรงแน่นอนนะครับผมบอก อ่าหันด้านหลังมากก่อนไหนบ่ตามนี้มันจะมีขวาลำโพงเนาะ อ่ะหมุนมาล่ะหมุนมาอ่าเห็นชัดๆนะครับ ใครเอาไปใส่งานนะคุ้มนะครับผมบอกเลยแล้วมันตกเด้อไม่เป็นบอเด้อลูกพี่ อ่ะนะครับผมตามนี้ก็จะมีอยู่นี่นะครับนี่
ขั้วบวกไม่มีครับ
นี่ขวบวกมันหักเนาะผู้ใดอยากเอาไปเปลี่ยนเอาก็เปลี่ยนได้แต่ว่าสเปคคอนนี่ใส่ได้ทุกอันนะครับเดี๋ยวผมสีร่องให้เบิ่ง
ครับผม ใช้ได้
นี่ เดี๋ยวผมจะล่องเสียงให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอ่า power รุ่นนี้นะครับผมแนะนำให้เป็นครับเบียดเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเสียงกลางผมว่ามันบ่ใส ผมบอกตรงๆเลยนะครับบ่ใสแต่ครับเบสนี่โอ้ยหนาเสียงหนาเสียงดีขนาดเลยนะครับผม
โอ้นะ
สามสิบสามโลนะครับไม่ต้องพูดถึง อ่ะ อ่ะเสียบอันแจ็คนี่แหละนี่แจ็คเตรียมไว้นี่ อ่ะไฟอ่อนขึ้นดวงหนึ่งนะครับคือ คือดวงนี้นะครับไฟอ่อนขึ้นดวงหนึ่ง เบสกับกลางนะครับผมผมเสียให้ฟังเบิ่งแต่ว่าผมล่องแล้วแหละครับแต่ว่าเสียงกลางผมว่ามันบ่ work มันมันเสียงหนาเกินมันบ่ใสนะครับ มันไม่ค่อยใสถ้าเสียงเบสนี่ได้กำลังที่ โอเคเลยนะครับ กาขาหนึ่งสิครับเบสสองดอกขาหนึ่งก็สิครับกลาง สองดอกนะครับผม นะครับผมอ่ะขายตามสภาพนี้เลยราคานะครับผมราคาเปิดอยู่หกพัน ห้าร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับผมโอ้ยอ่อนซ่อนศาสตร์สินค้ามือหนึ่งตัวนี้อยู่ประมาณหมื่นเก้านะครับหมื่นแปดหมื่นเก้านะครับผมบอกเลยนะครับหมื่นแปดหมื่นเก้านะครับ ไปถือกล่องไปละไปฟังเบิ้งนะครับ ผมแนะนำให้ไปขับเสียงเบียดดีกว่านะครับเสียงมันจังหนากลางผมไม่ค่อยแนะนำอ่ะ ไป ไม่เปิด มาเบิ่งไฟกันนะครับผม มาเบิ่งไฟกันนะครับ ยางไฟกับขึ้นเนาะซูมเข้าไปนี่แหละอ่านะครับผม กตำนี้กับมีประมาณนี้เนาะแต่ว่าผม อ่ะ ผมแนะนำนะครับผม ขับเบสจะดีมากเลยขับกลางผมวานบ่ใสที่จังเดี๋ยวฟังนั่นแหละ มันเป็นออกแบบโทนแบบหนาๆ
ครับ
เอาง่ายๆนะครับมันเป็นแอมที่เอาง่ายๆเนาะกำลังขนาดนี้แล้ว มันต้องทึกกับเบียดนะผมว่า แอมแอมรุ่นนี้นะครับผมการราคากะ หกพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับผมกะโอ้โคตรคุ้มนะครับขายตามสภาพนี้เลยเนาะ
ครับผม
สภาพนี้พร้อมกล้อง rack นะครับกล้อง rack ใหม่เนาะกล้อง rack ใหม่ให้นำเลย
ครับผม
แถมให้นำเลยนะครับผมราคานี้สุดจะสุดคุ้มไปไหนผมบอกเลยนะครับผมถ้าสภาพมันดีกว่านี้กะผมบอกเลยนะครับผมสินค้ามือสองนะครับผมตัวนี้ก็อยู่ประมาณแปด แปดพันเก้าถึงเก้าพันแล้วแต่สภาพเนาะนะครับผมแห้งก็
ครับผม
C สองพันสอง ผมบอกเลยเลยนะครับผมแรงกว่าแน่นอนนะครับอ่ะ กับประมาณนี้นะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมานพซาวด์และจอดด้วยนะครับสินค้าน่าจะเข้าประมาณ สิ้นเดือนนี้แหละครับสิ้นเดือนนี้แหละจะจะจะปล่อยคลิปประมาณสิ้นเดือนเงินออกเนาะประมาณนี้พอดีนะครับผมตู้อีหยังทุกอย่างก็ยังเหลือเนาะพวกตู้พวกหยังก็จะเข้ามาแวะเอาชมกันผมขอรีวิวอันที่เขามาก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะซ้ำซากนะครับเดี๋ยวอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
นะคะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกทุกท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกทุกท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนนำ ลายพิษพิเศษสำหรับพี่แบงค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ